สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะที่จะพาไปดูนะคะแอบส่องช่างพู่กันนะคะโดยที่ไม่ให้เขารู้ตัวว่าเขาแอบเราแอบส่องเขาอยู่นะคะ ช่างอามนะคะช่างที่นี่หลังเลิกงานแล้วจะขายบริการด้วยนะคะ อันนี้ครั้งเท่าไหร่ inbox มาหาพี่แจ็คนะคะ เรียบมาก ลูกค้าพี่แจ็คอ่ะเอาตัวนี้ก่อนแนะนำก่อนเอานี้ก่อน อันนี้ลูกค้าประจำของช่างไบค์นะคะตอนนี้ช่างไบค์ไปเป็นอาจารย์ของวารไปเรียนวาด้านวารสารศาสตร์ที่มอธรรมศาสตร์นะคะที่ออกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ตัดผมแล้วนะคะได้เป็นลูกค้าก็เลยบอกว่าแนะนำให้มาทำประจำกับพี่พู่กันเนาะเอออันนี้เผื่อเขาได้กัน แล้วก็นี่ลูกค้ามาจากสุราษฎร์นะคะแนะนำนิดนึง น้องย้งยี้ยงหรือยง
ยงยี
ย้งยี้นะคะมาปกติตัดผมกับช่างรุ่งแต่ตอนนี้ช่างรุ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไปเที่ยวใช่ไหมกี่วันคะ สามสี่วันเนาะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบตอนนี้ขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองนะคะเดี๋ยวเขาจะพาไปละไปเดี๋ยวไปส่งน้องกัน ไปดูอันนี้ไม่ set back ไม่อะไรนะคะไม่เซ็ตจะใส่สเปรย์นิดเดียว ค่ะโอเค ไปส่งน้องก่อน มาบ๊ายบายนะคะ